อันนี้ก็ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะแต่อาจารย์ก็ช่วยเหลือเต็มที่เท่านั้นเองนะช่วยเหลือเต็มที่เท่าที่ช่วยได้แต่อาจารย์เป็นผู้บริหารระบบสาธารณสุขของเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมและประชาชนที่สนใจ อันนี้อาจารย์เป็นผู้บริหาร นะ เป็นผู้บริหาร นะเครือข่ายแพทย์วิถีธรรม นะบริหารเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมบริหาร นะระบบสุขภาพของเครือข่ายแพทย์วิถีธรรม นะจริงๆอาจารย์บริหารทุกระบบทั้งสุขภาพทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมทุกอย่าง <laughs> บริหารทุกอย่างของเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมของเรา ก็บริหารไป นะหรือประชาชนที่สนใจที่จะเรียนรู้ใช้ระบบนี้ก็จะมาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติไป นะก็เท่าที่เราพบประชาชนที่มาเรียนรู้กว่า สามแสน ท่านนะ มาเรียนรู้ระบบสุขภาพแบบแพทย์พุทธศาสตร์นี้ ก็ปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกันนะ แล้วก็ไปใช้บริการ ผู้อื่นน้อยลงแต่บางครั้งก็ต้องไปใช้เหมือนกันแต่ว่าใช้น้อยใช้น้อยตัวเองก็ น่าไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่สุขภาพเจ้าหน้าที่สุขภาพก็ดูแลเราได้ดีเพราะว่าท่านไม่ต้องรับภาระหนักเกินไปอย่างนี้เป็นต้น <coughs> และท่านเจ้าหน้าที่สุขภาพก็อยู่รอดด้วยเพราะไม่ต้องรับภาระหนัก อาจารย์เห็นเจ้าหน้าที่สุขภาพที่อยู่ในระบบ ที่เอาการแพทย์วิถีธรรมไปประยุกต์ใช้ นะก็ ภาระก็ไม่หนักนะ ภาระก็ไม่หนัก อย่างนี้เป็นต้นนะเมื่อท่านใดเอาไปประยุกต์ใช้ก็ลดภาระลงไปเยอะเลยนะ ลดภาระลงไปเยอะเพราะประชาชนพึ่งตัวเองได้มากค่าใช้จ่ายก็ลดลงไปเยอะเลยนะเพราะว่าเน้นใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวมาดูแลสุขภาพตัวเองเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็ลดลงไปเยอะมากเลยภาระก็ลดลงไปเยอะมากเลย นะนี่คือสิ่งที่ อาจารย์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในชาตินี้ มาสร้างองค์ความรู้ระบบแพทย์พุทธศาสตร์ สร้างระบบแพทย์พุทธศาสตร์สร้างองค์ความรู้แพทย์พุทธศาสตร์ให้กับผู้คน ก็ชาตินี้อาจารย์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จช่วยไปกว่า สามแสน ท่านนี้โอเคอาจารย์ว่านี่ก็คือนะเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมของเราแล้วก็ประชาชนที่ นะ เต็มใจที่จะใช้ระบบนี้ นะอาจารย์ก็ทำอย่างนี้ไปนะก็เป็นการสร้างระบบนี้ขึ้นมาช่วยเหลือ นะผู้คนนะ นะส่วน ระบบปกติของกระทรวงสาธารณสุขท่านจะใช้ เน้นตัวไหนเป็นหลักก็แล้วแต่ท่าน นะอันนั้นก็เป็นสุดสุดแท้แต่ สุดแท้แต่วิจารณญาณของท่านแหละนะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่อย่างน้อยก็ขอขอบคุณนะกระทรวงสาธารณสุขที่อย่างน้อยก็ รับรองการ แพทย์พุทธศาสตร์หรือการแพทย์วิถีพุทธ หรือการแพทย์วิถีธรรมนี้นะเป็น บริการสุขภาพหนึ่งในกระทรวงสาธารณสุขอยู่ นะแล้วก็เป็นหลักสูตรหนึ่งในกระทรวงสาธารณสุขอยู่ แม้จะไม่ได้รับความสนใจมากนักนะแม้จะไม่ให้ความสำคัญมากนัก นะ ก็นะอย่างน้อยก็ส่งเสริมประมาณนึงนะก็ได้รับการส่งเสริมอยู่ประมาณนึง นะแต่ว่าไม่ได้รับการ ส่งเสริมแบบเอาจริงเอาจังนะนะไม่ได้รับความสนใจมากนักนะ นะก็ไม่เป็นไรนะไม่สนใจมากนักก็อย่างน้อยก็เอาส่งเสริมประมาณหนึ่งก็ขอบคุณมากนะเท่านี้ก็ขอบคุณมากแล้วละนะ อันนี้ก็โอ้โห ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมากแล้วเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้นะ เพียงแต่ว่าอาจารย์ยังมีความ มีมีความรู้สึกส่วนตัวหรือวิจารณญาณส่วนตัวเท่านั้นเองว่าโอ้โหถ้าส่งเสริมอย่างเอาจริงเอาจังมากกว่านี้นี่นะเอาจริงเอาจังเนี่ยมากกว่านี้นะให้คนได้เป็นหมอดูแลตัวเองไม่ว่าจะด้าน ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาโรคฟื้นฟูสุขภาพเนี่ย ด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวแล้วทำเอาเองได้นี่นะ แม่ถ้าส่งเสริมอันนี้ให้มาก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 เนี่ยอาจารย์ว่าเบาภาระเลยแหละไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดโรค ติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆนี่จะเบาภาระไปได้เยอะเลย เหมือนกับอาจารย์ทำค่ายแต่ละครั้งหรือให้ความรู้แต่ละครั้งนี่นะ ครั้งละ หนึ่งร้อยถึงพันคนเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะเฉลี่ยประมาณสามร้อยบวกลบบางครั้งก็เป็นพันแล้วก็มี นะรู้สึกไม่หนักนะเราใช้คนยี่สิบ สามสิบท่านห้าสิบท่านดูแล ต่างจากโรงพยาบาล ทั่วไปนะโรงพยาบาลทั่วไปถ้าคนไข้นี้โรงพยาบาลจังหวัดนี่รับคนไข้ มาแอดมิดมานอนโรงพยาบาลประมาณนะ สี่ร้อยถึงห้าร้อยคนมีสี่ร้อย ห้าร้อยเตียงประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยเตียงใช้บุคลากรทางการแพทย์อย่างน้อย สามพัน คนขึ้นไป ของอาจารย์เนี่ยเอ้าสี่ร้อย ห้าร้อยเตียงเหมือนกันใช้บุคลากรสุขภาพนี่นะทางการแพทย์วิถีธรรมเรานะห้าสิบคน สามสิบถึงห้าสิบคน สามสิบคน สามสิบคนบวกลบเนี่ยเอาอยู่นะในขณะที่ การแพทย์แผนปัจจุบันถ้าเตียงเท่ากันแอดมิดเท่ากันใช้บุคลากร สามพัน คนขึ้นไป นะ มันคนละเรื่องเลยนะ งบประมาณนี่เราเกือบจะไม่ต้องใช้เลยใช้น้อยนะ นะสิบวันเนี่ยใช้งบประมาณประมาณสักห้าหมื่น นะถ้าสิบวันนะส่วนทางระบบสุขภาพแผนปัจจุบันเนี่ย โอ้โห ใช้เข้าไปต้องไม่รู้กี่ล้าน ต้องไม่รู้กี่ล้านเลยนะโอ้ยหลายล้านนะอย่างนี้เป็นต้นสิบวันนี่ใช้ไปหลายล้าน ของเราใช้ไปสักนี่แหละห้าหมื่น นะโดยประมาณนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะโอ้คนละเรื่องเลยนะ ห้าหมื่นกับหลายล้านเนี่ยมันคนละเรื่องเลย นะของเราเนี่ยคนพึ่งตัวเองได้ไงสอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองไงมันก็เลยเบา นะแต่ก่อนอาจารย์ก็รักษาอย่างหนักเหมือนกันนะเกือบตายว่ามาแล้วเกือบตาย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เบาลงเพราะว่า สอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองอาจารย์ว่าระบบอย่างนี้แหละที่จะ ที่จะเป็นที่พึ่งแท้นะ ที่ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คนไข้ก็พากันอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันนะนะอาจารย์ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขท่านจะใช้แบบไหนเป็นหลักก็แล้วแต่ท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธการดูแลสุขภาพที่มีอยู่ในระบบนะ ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องใช้หมายความว่าคนดูแลตัวเองเป็นหลักเสร็จแล้วเมื่อดูแลตัวเองไม่ได้นี่ก็ต้องใช้ ระบบใช้วิธีการใช้ศาสตร์ในการดูแลสุขภาพที่มีอยู่นั่นแหละจะเป็นแผนปัจจุบันแผนไทยแผนทางเลือกแผนพื้นบ้านที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละท่านแต่ละท่านก็ต้องใช้ไม่ได้ปฏิเสธเลยเพียงแต่ว่าจะใช้น้อยลงเป็นภาระน้อยลงเจ้าหน้าที่จะเบาแรง และจะรักษาเฉพาะผู้ป่วยหนักเท่านั้นจะเบาแรง อย่างนี้เป็นต้นงบประมาณก็น้อยเจ้าหน้าที่ก็เบาแรงงบประมาณก็น้อย นะประชาชนก็ได้รับการบริการที่ดีเพราะว่าคนไข้ไม่เยอะเกินไป มันไปรอดทั้งหมดนะ อาจารย์ดูแล้วแบบนี้จะไปรอด แต่ถ้ายังโอ้โห บริการเขาอย่างเดียวเนี่ยตายแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็ไม่พอ งบประมาณก็ไม่พออุปกรณ์ก็ไม่พออยู่ยาวัสดุอุปกรณ์ก็จะไม่พอสถานที่ก็จะไม่พอ คนไข้ก็จะได้รับการดูแลไม่ทั่วถึง เหมือนทุกวันนี้ดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ย นะ แม้ที่ไปนอนโรงพยาบาลก็ไม่ใช่จะดูแลทั่วถึงนั่นน่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็หนักนะคนไข้เยอะ ดูแลก็ไม่ทั่วถึงไม่ต้องพูดถึงเลยที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้อยู่ตอนนี้ทั้งผู้ป่วยติดเชื้อและไม่ติดเชื้อนะตอนนี้ทั้งผู้ป่วยโควิดไปโรงพยาบาลไม่ได้นี่ก็เยอะอยู่แล้วตอนนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะ สบคเองก็ยอมรับกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยอมรับ ตอนนี้ มีเจ้าหน้าที่ที่ไปโรงพยาบาลมีผู้ป่วยที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้จำนวนมากเลยตอนนี้ เพราะเตียงมันเต็ม คนไข้ล้นเตียง นี่เฉพาะติดเชื้อโควิดนะ แล้วที่ไม่ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ไปไม่ได้นะ เยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเต็มไง ก็โควิดแย่งพื้นที่ไปแล้วอ่ะ นะโควิดแย่งพื้นที่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่ติดเชื้อโควิดนี่ก็โอ้ โรคไม่ติดต่อต่างๆหรือโรคติดต่อต่างๆก็ ไปไม่ได้นี่ก็ไม่น้อย นะไปได้ก็ได้รับการดูแลสุขภาพที่ไม่ดีเท่าที่ควรหรอกเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่นี่ภาระหนักเหลือเกินตอนนี้เยอะคนไข้เยอะไปหมดภาระหนักไปหมดเลย วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่พอกัน ขนาดโรงพยาบาลใหญ่ยังต้องออกกฎเลยว่า น่าจะใส่ท่อช่วยหายใจ เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะที่เมื่อจำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจจะมี บางกลุ่มจะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจเพราะว่า เพราะว่าถ้าใส่ไปมันก็จะ ก็จะไม่พอกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะดูแล้วประเมินเต็มที่แล้วว่าไม่มีโอกาสจะรอดท่านก็จะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ก็จะเอาไปใส่ในท่านที่มีโอกาสจะรอดอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมล่ะเครื่องช่วยหายใจก็ไม่พอกัน อย่างนี้เป็นต้น ยูกยานี่ก็ไม่ใช่จะพอกันนะเนี่ยยา ฟาวิพิราเวียนะโอ้ชักจะพูดได้แล้วชื่อนี่นะ ฟาวิพิราเวีย นะพูดไปพูดมาจะจำได้อาจารย์ไม่เคยคิดว่าจะจำชื่อยานี้ได้จำยากๆนะอาจารย์เรียกจะพาฟาเวียฟาเวียเอาไปเอามาตอนนี้นะองค์การเภสัชจะผลิตยาฟาเวียของไทยนะขึ้นมาเองเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาไม่ต้องไปซื้อเขาอะทำเอาเองดีมากเลยเอาเลยเอาเลยอาจารย์เชียร์เลยนะทำยาไทยขึ้นมาเองเลย แม้ยาแผนปัจจุบันก็ทำมานะบางทีก็จำเป็นต้องใช้อะนะยาสมุนไพรก็พัฒนากันขึ้นไป นะอาหารธรรมะก็พัฒนาขึ้นไปอาจารย์ว่าไปรอด นะ ยาสมุนไพรไทยก็พัฒนาขึ้นมาให้ดีมีมีช่องทางพัฒนา พัฒนาขึ้นมาอาจารย์จะพาพัฒนาใช้สมุนไพรไทยนี่แหละแบบพึ่งตัวเองด้วยนะอาจารย์จะเปิดเผยความลับของการพึ่งตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้คนทำเอาเอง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 เป็นหมอดูแลตัวเองเลยสมุนไพรไทยเนี่ยให้ ดังไปทั่วโลกเลย ให้พึ่งตัวเองได้แล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยนะ เรียนรู้การใช้สมุนไพรไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเอามากินมากัวซามาสวนล้างลำไส้มาแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายมาพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดอย่างนี้เป็นต้นนะ เอามาใช้ พึ่งตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนะ อย่างนี้เป็นต้นนะก็เอามาให้ใช้ให้มีประสิทธิภาพเลย นะ อย่างนี้จะพัฒนา พาคนไทยที่สนใจการแพทย์พุทธศาสตร์ดูแลตัวเอง นะอาจารย์ว่าต่อไป ชาวต่างประเทศอาจจะมาเรียนนะเนี่ยไม่แน่นะนะ นะพัฒนาทั้งสมุนไพรไทยทั้ง ทีนี้การกดลมปราณโยคะกายบริหารออกกำลังกายกับพัฒนาขึ้นไป นะส่งเสริมเข้าไปการ รับประทานอาหารปรับสมดุลนี่ก็เอาเข้าไปเลยนะส่งเสริมเข้าไปพัฒนาขึ้นไปธรรมะนะ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามพัฒนาขึ้นไปเป็นยาเม็ดเลิศเลย มีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเลยก็เอาให้ยอดเยี่ยมเข้าไปเลยเม็ดเลิศเม็ดหลักอาหารกายบริหารพัฒนาขึ้นไป นะเม็ดเสริมก็ใช้สมุนไพรต่างๆนั่นแหละคือเม็ดเสริม ใช้สมุนไพรด้วยวิธีการต่างๆมันก็จะพัฒนาขึ้นไป